สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับ วันนี้อยู่ที่โกดังบางนานะครับ แล้วก็วันนี้จะมารีวิวนะครับรถตู้หน้ายาวอีก1คันนะครับ แล้วก็รถตู้อย่างที่บอกครับ ตอนนี้รถตู้จอดเรียงรายนะครับ เยอะเลยนะครับ มีทั้งออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะ มาวันนี้นะครับออฟมารีวิวคันนี้นะครับสำหรับเจ้า Commuter 2.8 ออโต้ปี 2020 นะครับ เลขไมล์ 60,000 กว่านะครับ เป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าออฟรีวิวสีบรอนซ์เงินไปมั่งละนะครับ แล้วก็มีลูกค้าถามกันเข้ามาว่ามีสีขาวหรือเปล่านะครับ รีวิวให้หน่อยนะครับ ก็มาชมคันนี้เลยนะครับ กับเจ้าทะเบียน 1 นก 5696 นะ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันก่อนนะครับ นะครับ ไมล์ 68,000 นะครับ 68,800 นิดๆนะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ที่หน้าปัดกันนะครับนี่ด้านหลังสวยงามนะครับ นี้เลยนะ รถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เรื่องเลขไมล์แน่นอนครับ ไม่มีกอไมล์แน่นอน ไม่มีเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ คือ ถ้าชนหน้าชนท้าย นะครับ มีประวัติเราบอกหมดเลยนะครับ ราคาก็จะลดหลั่นกันไปนะครับผม แต่เนี้ยรถสวยเลยออฟดูให้แล้วนะ มีผ้าหลังคา มีร่องรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ เบาะเป็นเบาะ3แถวพิพัฒน์พงศ์นะครับ ลูกค้าก็หุ้มเป็นแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยนะครับ ใช้งานรับส่งพนักงานทัวร์ได้เลยนะ หรือลูกค้าจะเอาไปต่อยอดแต่ง VIP ก็ได้นะครับผม นี่มุมมองจาก ผู้โดยสารด้านหลังนะ แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยปี 20 อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสำเนา นี่นะครับ ปี 20 นะครับ จด 19 พฤษภาคม 63 นะ 2.8 163 แรงม้านะครับ ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะ มีให้ครบเลยนะครับ ถังดับเพลิงนะครับ ตัว เคาะกระจกหรือทุบกระจกนะครับ มี2ตัวนะ นี่ นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ safety ต้องตามเป็นอันดับ1นะครับ นี่ด้านหน้านะ รถยังไม่ทำการ clean นะครับ ลูกค้ายังไม่ทำการ clean นะครับ ก็คือยังไม่ทำการเก็บ รอยนะครับริ้วรอยตามการใช้งานนะ แต่คันนี้ เขาลง detail นะครับ ในฝ่ายของ PDI ว่าไม่มีร่องรอยตามการใช้งานเลยนะ ก็อาจจะล้างขัดเคลือบนะครับ ส่งมอบได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูที่ เลขไมล์กันนะครับ รถสวยๆ อย่างนี้ นะครับ เลขไมล์นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ 68,832 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ใช้ไป แล้วก็นี่ครับมีเข้า นะครับ ศูนย์ตลอดนะ นี่ครับโตโยต้านะครับ ชัดเจนนะ จริงๆ ลูกค้าเอาเลขตัว ถังไปเช็คกับศูนย์โตโยต้าก็จะได้ข้อมูลเหมือนกันนะ เพราะเดี๋ยวนี้มันออนไลน์กันหมดแล้วนะครับผม ตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ เป็นของ Pioneer นะ ต่อบลูทูธต่ออะไรได้ปกติมี USB นะครับ รวมไปถึงเล่น DVD ได้ปกติเลยนะครับ ก็ซื้อไปครบจบเลย แต่ถ้าลูกค้าแบบจะไปแต่งแบบ VIP แล้วก็มีไฟนะครับ เครื่องเสียงเพิ่มนะครับ ก็ จัดการได้เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ manual ปกตินะครับ เกียร์ออโต้สวยๆ นะ เบาะเบอะสวยเลยล่ะ ออฟมองว่าคันนี้ ลูกค้ามองหาสีขาวอยู่คุ้มเลยนะครับคันนี้ นะ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้นะครับ ไปแล้ว กุญแจเป็นกุญแจรีโมท1ดอกนะครับ แล้วก็กุญแจไขธรรมดา2ดอกนะครับ ลูกค้า ที่ออฟเห็นก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานก็จะเป็นพวกขอบประตูพวกนี้ครับ แต่พวกนี้เขามองว่าแบบอย่าไปทำสีเลยนะครับ ถ้ามันยังไม่เป็นอะไรที่บุบครูดกับตัวรถนะครับผมมองว่า เน้นสีเดิมดีที่สุดนะครับเน้นสีเดิมดีที่สุด นะครับ นี่เลย นี่ครับไฟ หน้าจะประมาณนี้นะนี่ เดี๋ยวเรา ดูกันสักเล็กน้อยครับในห้องเครื่องนะ นะครับน็อตเดิมๆเลยนะนี่ฝากระโปรงไม่มีถูกถอดไม่มีถูกแกะนะ นี่ น็อตแก้มน็อตอะไรนะครับน็อตติดคานนะครับ น็อตคานหน้ารับฝากระโปรงนะครับเดิมๆเลยนะ นี่ครับ น็อตเดิมๆนะครับ สวยๆสติกเกอร์มก.อยู่ ครบนะครับ นี่ เพราะว่าอย่างที่บอกครับรถเราเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ได้เป็น ต่อให้เกิดอุบัติเหตุเบานะครับเราก็แจ้งนะเกิดอุบัติเหตุหนักเราแจ้งนะครับ แล้วก็จะมีราคานะครับแตกต่างกันแต่ละคันไปนะครับก็ นะครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ น็อตฝาท้ายเดิมหมดนะครับลูกค้า สวยเลยนะครับคันนี้ได้สีขาว นะครับแล้วก็มีนี่ ถังดับเพลิงด้านหลังอีกหนึ่งจุดนะครับก็เรื่องความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับก็มีให้ครบเลย นะแล้วก็ตัวนี้นะครับได้เบาะเป็นตัวพับด้วยความหมายก็คือเบาะตัวเนี้ยนะครับมันพับลงเบาะตัวเนี้ยพับลงแล้วมันก็จะมีสลักตรงนี้นะครับเพื่อที่จะพับโทษนะครับมันจะพับด้านนี้ได้ นะ เดี๋ยวผมลองดูสิ ปึ๊บ ตัวนี้อยู่ไหนตัวนี้อยู่ฝั่งนี้ ผมอันนี้ผมพับหนึ่ง step นะครับหนึ่ง step จะเป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะมี ตัวเกี่ยวอะไปเกี่ยวบนนี้นะครับตัวสลักมันก็ ดันขึ้นตรงนี้ แหมวันนี้มาคนเดียวซะด้วย มันจะเป็นอย่างนี้ลูกค้าอาจจะ งงๆกับหน้าจอนิดนึงนะครับเนี่ยพยายามพับให้ดูอยู่เห็นไหม แล้วมันก็จะมีสายตัวนี้นะครับลูกค้ามันก็จะอ้อมไปรัดกับตัว เกี่ยวด้านบนนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้นะนี่สวยๆแล้วก็ตรงนี้ก็พับอย่างนี้นะ ไม่ใช่เปิดอย่างนี้ก็ เปลืองพื้นที่นะครับอันนี้มันก็จะพับอย่างนี้เลยเท่ากับว่าเราจะเพิ่มสเปซ ในการ วางของเก็บของอย่างเช่น เราไปรับงานวิ่งทัวร์แล้วกัน นะครับ รับเองผ่านเอเจนซี่บริษัทอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันก็ มีนักท่องเที่ยวก็สามารถใส่พวก กระเป๋าเดินทางนะครับใบใหญ่ๆได้เลยเนี่ยมันก็จะเทิร์นสูงขึ้นไปได้เลยนะแต่ในกรณีที่แบบมันเราไปรับ คนงานก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องการพื้นที่ ห้องโดยสารที่ นั่งเพิ่มขึ้นแล้วก็เอาลงนะครับแล้วเราก็ พับขึ้นมาปกติเลยครับเราก็ นั่งปกติ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ จังหวะนั้นๆนะครับไม่ว่าเราจะไปใช้งานแบบไหนแล้วก็มันสามารถ adapt ได้นะครับ ไม่เป็นทุกคันนะไม่เป็นทุกคันนะต้องบอกก่อน บางคันก็เป็นแบบยึดเลย นะครับเบาะสุดท้ายแถวหลังยึดเลยก็คือไม่สามารถพับแบบนี้ได้คือไอ้คันนี้มันก็พิเศษที่จะพับแบบนี้ได้นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้นะครับแล้วก็เข้ามาดูรถได้นะครับ นี่ นะ อันนี้เลยสวยเลยแหละนะครับคันนี้ นะครับ ออโต้สีขาว นะครับ ก็ นะครับราคานะครับสำหรับเจ้า Commuter 2.8 ออโต้ปี 20 สีขาวทะเบียน 5696 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,130,000 บาทนะ 1,130,000 บาทนะรถตู้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ราคาจะเรียกว่าแข็งก็แข็งนะครับถามว่ามันมีราคาต่ำกว่านี้ไหมก็มีนะก็อย่างที่ออฟเรียนแจ้งครับมันจะมีทั้งเรื่องเลขไมล์นะครับแล้วก็อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานร่องรอยใบเคลมอย่างเงี้ยมันก็จะลดหลั่นกันไปคือรถแต่ละคันอาจจะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ความชอบด้วยบางทีลูกค้าอาจจะ มีงบตัดสดเลยประมาณเท่านี้แต่ไม่ถึง ในตัวของคันนี้ ก็เลือกคันอื่นที่ ใกล้เคียงกับงบนะครับแต่อาจจะแลกไมล์กับแลกมากับเลขไมล์อะไรเงี้ยแล้วก็มีการเก็บงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราเข้ามาดูได้นะครับลองเข้ามาดูได้นะครับมีรถให้เลือกนะครับแต่ว่าต้องรีบนะรถตู้ตอนนี้เซลล์ทำการตลาดกันแบบ เยอะมากนะครับเพราะว่ารถเองก็เดี๋ยวจะมีรถตู้เข้ามาอีกแล้วก็ พยายามจะต้องระบายรถแล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่มีเฉพาะ retail อย่างเดียว retail ก็คือขายปลีกอย่างออฟนะครับมีทั้ง ทาง ฝั่ง fleet นะครับฝั่ง ลูกค้าผู้เช่ารายเดิมด้วยนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องสนใจแล้วก็ต้องรีบนะครับนี่ นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Commuter 2.8 นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์ 68,800 นิดๆนะครับ ราคา 1,130,000 บาท นะครับสวยๆเลยออโต้สีขาวนะครับ ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับลูกค้าซื้อสดไม่มีบวก VAT นะราคานี้จบเลยมีค่าโอนกรรมสิทธิ์ 2,700 บาทนะครับบริษัทบังคับโอนทุกกรณีนะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ราคารถกับตัว ค่าโอนเข้าบริษัทอาคาเดทั้งหมดนะลูกค้าไม่มีผ่านบริษัทบุคคลหรือบัญชีเซลล์นะครับ ผ่านบริษัทเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่รถตู้ลูกค้าต้องมีดาวไว้ในมือเลยนะครับมีดาวไว้ในมือเนี่ยอันนี้ออฟแจ้งเลยนะครับ มีดาวไว้ในมือนะครับ แล้วก็มี จัดไฟแนนซ์จะมี VAT 7% แล้วก็มีดอกเบี้ยนะครับ มีค่าประกันซึ่งประกันทาง ไฟแนนซ์จะบังคับทุกๆไฟแนนซ์เลยนะครับจะบังคับทำกับประกัน dealer เขาปีแรกนะครับอันนี้ออฟแจ้งไว้ถ้ายังไง สนใจเรื่อง ตัวจัดไฟแนนซ์เราไม่เข้าใจก็สามารถทักทายหรือโทรมาหาออฟได้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะมันมีรถจริงไหมอย่างเงี้ยออฟอยู่ออฟ ขายรถจริงไหมนะครับสามารถ วิดีโอคอลหรือโทรมาขอรูปภาพนิ่งเพิ่มเติมได้วิดีโอคอลคุยกันได้นะครับที่นี่ถ้าคนที่เคยซื้อรถกับออฟอยู่แล้วก็รู้เลยว่ารถหมดสัญญาเช่าของเราเป็นรถเจ้าใหญ่จริงๆ นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถตู้ Commuter นะ คันนี้รีบเลยนะครับออฟว่า แป๊บเดียวคันนี้เลขไมล์ 60,000 กว่าแบบนี้นะครับ ลูกค้าสนใจเยอะมากไม่ใช่ลูกค้าออฟที่จะเห็นคลิปออฟคนเดียวนะครับเซลล์ออฟก็เยอะนะครับที่นี่สนใจถูกใจต้องรีบจองนะ เดี๋ยวออฟฝากเบอร์นะครับ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะหรือโทรตรงมาได้เลยนะครับนี่ นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ